โอเมก้าอุตะโอ้สมัยเนี้ยสมัยยุคอินเทอร์เน็ตยุคสื่อสาร เวลาจะตกใจโอเมก้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ยอดไม่ยอดไม่รู้ถ้าคุณพร้อมผมอะมีโอเมก้าคุณอะจะโอเคไหมถ้าคุณโอเคผมก็พร้อมที่โอเมก้านี่แหละครับเป็นศัพท์ใหม่สำหรับไว้ยุคอินเทอร์เน็ตกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงุ้งงี้ เวลาจะทำแล้วก็กุ๊ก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 งุ้งงี้งุ้งงี้บางทีสมัยผมก่อนผมว่าผมตามไม่ทันนะแต่ เริ่มจะปรับตัวเข้ากับยุคของ IG
เอาวันนี้ผมใส่ผ้ากันเปื้อนเป็นสีอะไร
วันนี้ผมก็ ว่าเป็นผ้าแบบรูปสงวนลิขสิทธิ์แต่ผม ไม่อยากขอ ก็อยากมี moment ที่ว่าเป็นผู้ชายที่น่าโหดนะครับ เป็นผู้ชายที่น่าโหด แต่ในความน่าโหดผมซ่อนไปด้วยความอ่อนโยนละมุนละไม โอเคอะ แต่ไอแนวนั้นผมไม่อ่อนแน่นอนแหละแต่ผมว่าเป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหว อ่อนไหวง่ายขอแค่คุณทักมาผมก็รักคุณได้ทุกเวลา ผมจะบอกมาวันนี้ก็ทักทายตามปกติเนาะแต่ผมจะมาแบบใน moment ที่ว่าน่ารักน่ารักเห็นไหมในความน่าโหดของเราอะ เรามีความโสดซ่อนอยู่แล้วมีความน่ารักเสมอ ทักมาได้เลยครับถ้าคุณเหงา
ใช่เหงา
เขาบอกว่า <coughs> ทำงานอะเพราะว่าอยากได้ตังค์
อืม
แต่ ถ้าอยากได้เธอต้องทำไงก็ไม่ต้องทำอะไรแค่คุณมาซื้อของที่เนี่ยผมพร้อมจะไปทานข้าวคุณฟรีหนึ่งมื้อ คุณสามารถออฟเวลาผมไปกินข้าวคุณได้ฟรีหนึ่งมื้อ โดยที่คุณต้องจ่ายตังค์นะผมจะไม่ออกสักบาทเลย มาวันนี้ก็มีอะไรมากก็มาแนะนำสินค้านะครับโอเมก้า โอเมก้ามีสารไฟเบอร์สารโอเมก้า 3 6 9 MT 6 มีอยู่3ตัว3 6 9ไอ้3ตัวเนี่ย1เสริมสร้าง พัฒนาการของเด็กน้อยเสริมสร้างความคิดว่าอ่านของผู้ใหญ่ อาจจะสิ่งที่สำคัญถ้าคุณซื้อให้คนที่คุณรักอ่ะถ้าคุณซื้อให้คนที่คุณรัก คุณก็จะเสริมสร้าง สามพันทำไมตรีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ มาใครแชร์เข้ามา อ๋อโอเมก้า200ลัง สักครู่นะครับตอนนี้ขายได้ครับ200ลังนะครับเดี๋ยวกรุณาฝากเบอร์ไว้ที่แอดมินครับเดี๋ยวติดต่อแอดมินผมนะครับ ขายได้ครับ200ขอบคุณครับที่มาอุดหนุนมาวันนี้ก็ไม่มีนะครับอยากเสริมสร้างคุณภาพของชีวิตจะเสริมสร้างกำลังใจซื้อโอเมก้าให้คนที่คุณรักไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนชราหรือแม้แต่คนพิการคุณก็สามารถซื้อให้เขาได้นะครับขอบคุณครับ โอเคไหม